มันมาจากหลังเขาหรือไงวะ เพลงนักร้องสักคนหนึ่งมันก็ไม่รู้จัก
พ่อแม่
โอ๊ยโรคจิตปะวะ
แม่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 มึงสิ
เนี่ยโมเดิร์นด็อกบาร์บี้ไวนอตเซเว่นวงพาว
เพราะว่าฉันมีเพียงเธอตลอดมาไม่เคยใส่ใจจะหาใครมาทดแทน
เนี่ยส้มรุ่นน้องกูเอง ช่วงเนี้ยพี่ต้องเตรียมตัวไปออดิชั่นใหม่อะคงไม่มีเวลามาสอนกีตาร์ส้มแล้วอะ
เอ้า
แต่ไม่ต้องห่วงพี่อะหาคนมาสอนแทนพี่ได้แล้ว เล่นกีตาร์มือซ้ายยังกับเคิร์ตโคเบน มึงกับส้มนี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยดูอะไรอะ
รักเขาก็บอกรักเขา
จากส้มสุดสวย
ไม่มีอะไรหรอกคงงั้นไปคุยเรื่องเพลงมั้ง
เพลงรักก็เปล่า
ทำไมเธอไม่ชอบใช้โทรศัพท์หรือส่งเพจเหนือคนอื่นเขาบ้างเนี่ย
ฉันว่าข้อความเนี่ยนะมันอธิบายทุกอย่างไม่ได้หรอกฉันชอบคุยแบบเห็นหน้ามากกว่า
แล้วมันต่างกันตรงไหนอะ
ต่างดิตัวหนังสือเนี่ยหลอกเราได้แต่ว่าสายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้ ไหนดูดิรู้สึกแหละ เอ้ย
ทำให้ฉันรู้ว่ารักบอกได้ด้วยสายตา ไม่ต้องมีคำใดๆเพื่อมาอธิบาย เพียงแค่แววตาที่มาจากเธอก็รับรู้คำตอบ ว่ารักเธอมันเป็นเช่นไร
มึงเอาเพลงนี้ไปฟังเลยอัศนีนูโวไมโครเพลงจิโกอกหัก
โทษทีนะเจกผมเอาเธอ alternative อะ เธอคือความฝันของฉันสุดหัวใจก่อนท้องฟ้าจะสดใสฉันยังคอย
โคตรเชยเลยมา
993399 ครับแหม่มครัช
แหม่มครับ
ไม่ใช่ครับครัชครับตั้มคิดถึงแหม่มฟลุ้งฟริ้งมาก
กุ้งกิ้งเหรอคะ
ฟลุ้งครับฟลุ้ง